Hen of the Wood ก็ต้องตัด หนึ่งกอ สอง สาม สี่ แล้วก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ห้ากอนี้ หก แล้วก็ยังมีกอที่เจ็ด น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ มองไม่เห็น มีทั้งหมดเจ็ดกอนะคะ แต่มีกอนี้กอใหญ่ กอใหญ่นี้อีกสามวัน มันจะใหญ่มาก แต่พี่คนไทยเขาไม่รอ เขาจะตัดกอใหญ่ก็แล้วแต่ เพราะที่เหลืออีกสามกอ มันจะกลายเป็นเห็ดเน่าเดี๋ยวป้าจะพามาดูนะคะ นี่ค่ะ Hen of the Wood ที่บ้านเพื่อนของพี่ที่เดินป่าด้วยกัน สวยมากๆ ดูสิ สวยจริงๆ นู่นอีกดอกหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นตอโอ๊ก เห็ดที่เกิดนี้ก็เกิดจากรากของตอโอ๊กนะคะ ยังไม่หมด นู่น ยังอยู่ตรงนั้นอีก สามกอ ตาดีๆหา หานะคะว่าสามกออยู่ตรงไหน ยังไม่อยากตัดก็ต้องตัดเพราะว่าเขาเล็กมากค่ะ ดูกลีบสิคะ กลีบยังเล็กมากเลยอ่ะ อันนี้ค่ะเหมือนแม่ไก่เลย แต่พี่เขาอ่ะ บอกให้ให้ตัด ยังไม่อยากตัดเลยบอกพี่เขากี่ครั้งแล้ว มีดเล่มนี้มันไม่คม มีดไม่คมค่ะ มีดไม่คม มัน มันตัดยาก โอ้โห โอ้โห มันตัด Hen of the Wood ค่ะ มีดต้องคมจริงๆนะคะ พี่เขามีมีดหลายเล่มมาก มีดเชฟยังมีเลย คมด้วย แต่มีดเล่มเนี้ย มันไม่คม โอ้โห ไม่ได้ตัดเลยค่ะ กลายเป็นงัด กลายเป็นงัด กลายเป็นงัดแล้วนะคะ นี่ กลายเป็นงัดเลย โอ้โห หนัก <laughs> ยกไม่ขึ้น โอ้โห ยกไม่ได้พี่ หนักมาก ยกไม่ได้ โอ้ ยกไม่ขึ้น อุ้ย โอ้โห โอ้ย หนักจริงๆพี่ เห็ดหนักจริงๆ ต้อง โอ้โห ตัดเลยค่ะ เพราะว่า เพราะอะไรไม่รู้ ตัดไม่ ตัดไม่ได้เลย โอ้โห สวยจังเลย เย็นเจี๊ยบเลย สวยมากค่ะ ช่วยยกหน่อย หนักไหมพี่ระวังระวังระวังกอนี้ พี่ยกสิคะ พี่ก้องคงเอาเพราะพี่เจ็บขา อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกนี้หัก เดี๋ยวดอกนี้หัก ไม่เป็นไร ยกไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร พี่วางเลย เดี๋ยวมันดอกกลีบแตก หนักไหม
หนัก ใหญ่แล้วเนี่ย ยังไม่ใหญ่ดีเลย มันสุกได้ มันมันสุกได้ ยังไม่สุกมันสุกได้ ยังสุกได้อยู่